สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาซ่อมจักรยานไฟฟ้านะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่า บิดไม่ได้นะครับ บิดไม่ไปนะครับ เราก็จะมาเช็ค นะครับ ง่ายๆก่อนนะครับ เราเปิดสวิตช์ดูนะครับ ลองบิดคันเร่งดูนะครับ ตอนนี้ก็หลวมมาด้วยนะครับ น่าจะชนอะไรสักอย่าง บิดแล้วก็ไม่ไปนะครับ เราก็จะเช็คเบื้องต้น ที่คันเร่งก่อนนะครับ เราก็จะแกะ ข้างหน้าออกนะครับ มีน็อตอยู่4ตัวครับผม แกะออกมาแล้วนะครับ ข้างในจะเป็น ชุดสายไฟนะครับ ตัวนี้ผมถอดคันเร่งออกมาวัดดูนะครับ ตอนนี้วัดเบื้องต้นแล้วนะครับ มัน คันเร่งเสียนะครับ ลูกค้าบอกให้เปลี่ยนคันเร่งเลยนะครับ เราก็จะใส่คันเร่งเข้าไป จากนั้นเราก็ต่อสายเข้าไปนะครับ แล้วก็ประกอบ ให้เหมือนเดิม เราก็ตรวจ สอบรถนะครับ ว่ามีตัวไหนมันหลวมหรือเปล่านะครับ เราก็ลองเปิดกุญแจดูนะครับ ตอนนี้ก็ปกติดีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม